สวัสดีค่ะนิสิตทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิบัติการเรื่องการเจริญของระบบประสาทและอวัยวะรับสัมผัสพิเศษนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจารย์ Pawana นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบรรยายให้ฟังนะคะ ในส่วนของปฏิบัติการว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูในห้องแลบนะคะ ก็คือเราจะต้องดูการเจริญของ neural tube นะคะ ที่มาจากการเหนี่ยวนำของ notochord นะคะ แล้วจะเจริญไปเป็นส่วนของสมองและไขสันหลังต่อไป นิสิตจะต้องศึกษาในตัวอ่อนของไก่อายุ 24 33 48 รวมถึง 50 ชั่วโมงนะคะ และตัวอ่อนสุกร 10 มิลลิเมตรนะคะ การเจริญหัวสมองนะคะ ทั้ง 5 ส่วนทั้งหมดนะคะ โดยมีดังนี้นะคะ telencephalon นะคะ นิสิตจะต้องดูอวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่มาสัมพันธ์ด้วยคือส่วนของ nasal pit นะคะ ดูช่องว่างสมองที่อยู่ภายในเรียกว่า lateral ventricle นะคะ ดูส่วนของเส้นประสาทสมองที่มาเกี่ยวข้องคือ cranial nerve คู่ที่ 1 ซึ่งอันนี้จะมองไม่เห็นในห้องแลบของเรานะคะ ส่วนของ diencephalon นะคะ สมองส่วนนี้นะคะ จะมีอวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่มาเกี่ยวข้องคือ optic cup นะคะ ซึ่งภายในของมันนะคะ จะมีส่วนของ การเจริญอยู่ 2 ชั้นด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนของ nervous layer กับ pigment layer ทั้งสองส่วนนี้จะเจริญไปเป็น retina นะคะ เราจะเจอโครงสร้างที่ทำหน้าที่ยึดระหว่าง optic cup ไปติดกับ diencephalon เรียกว่า optic stalk นะคะ ซึ่งโครงสร้างนี้จะเป็นทางลอดผ่านของ cranial nerve คู่ที่ 2 หรือ optic nerve นะคะ ช่องว่างสมองที่อยู่ภายใน diencephalon เรียกว่า third ventricle สมองส่วนต่อมาก็คือ mesencephalon นะคะ ช่องว่างที่อยู่ภายในคือ mesencephalic aqueduct cranial nerve ที่มาเกี่ยวข้องคือคู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 ซึ่งคู่ที่ 4 จะมองไม่เห็นในห้องปฏิบัติการนะคะ ต่อมานะคะ สมองส่วน metencephalon และ myelencephalon นะคะ ช่องว่างที่อยู่ภายในเรียกว่า fourth ventricle นะคะ ส่วน cranial nerve ที่มาสัมพันธ์กับ metencephalon ที่เห็นเป็นปมประสาทขนาดใหญ่มากที่สุด คือ cranial nerve คู่ที่ 5 สมองส่วนถัดมาเรียกว่า myelencephalon นะคะ อวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่มาเกี่ยวข้องเรียกว่า otocyst นะคะ otocyst นี่จะเจริญไปเป็นหูชั้นในในอนาคตนะคะ เราจะพบอยู่ทางด้านนอกนะคะ ส่วนถุงที่อยู่ด้านในกว่าเรียก endolymphatic duct นะคะนะต่อมานะคะ ส่วนของ cranial nerve ที่มาสัมพันธ์ก็คือตั้งแต่คู่ที่ 6 จนถึงคู่ที่ 12 นะคะ จะเกี่ยวข้องกับ myelencephalon นะ คราวนี้ก็คือว่า สิ่งที่เราศึกษานอกจากสมองส่วนต่างๆ แล้วเรายังต้องศึกษาเส้นประสาทสมองที่สามารถมองเห็นได้ กล่าวโดยสรุปคือเส้นประสาทสมองที่มี 12 คู่เนี่ย คู่ที่เราเห็นจริงในห้องแลบจะมีแค่ 10 คู่นะคะ คู่ที่ 1 กับคู่ที่ 4 จะมองไม่เห็นนะ ต่อมานะคะ ส่วนที่เห็นชัดคือ cranial nerve คู่ที่ 2 หรือ optic nerve นะคะ จะลอดผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า optic stalk ส่วนคู่ที่ 3 คู่ที่ 6 คู่ที่ 11 เราจะมองเห็นเป็นเส้นนะคะ คู่ที่ 3 จะอยู่ตรง mesencephalon นะคะ ส่วนของคู่ที่ 6 จะอยู่ตรงส่วนของสมองส่วนที่จะไปเป็น myelencephalon นะคะ ส่วนของคู่ที่ 11 เราจะมองเห็นด้านข้างของ myelencephalon นะ ต่อไป ganglion ของ cranial nerve คู่ที่ 5 7 9 10 จะอยู่ประจำ pharyngeal arch คู่ที่1ถึง4นะคะ ganglion ของ cranial nerve คู่ที่ 8 จะอยู่ติดทางด้านหน้าของ otocyst นะถัดจากนั้นไหมนะถ้าเกิดเป็น ganglion ของคู่หลังกว่านั้นนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหลังของ otocyst ส่วนต่อมานะคะ cranial nerve คู่ที่ 12 เราจะมองเห็นเป็น rootlet ลักษณะเป็นจุดไข่ปลานะคะ วางตัวอยู่ด้านข้างของ myelencephalon เรามาลองดูตัวอ่อนที่ 18 ชั่วโมงนะคะ ลูกไก่ฟักที่ 18 ชั่วโมง ให้นิสิตเริ่มหาจาก primitive notch เจอโครงสร้าง notochord เหนี่ยวนำ ectoderm บริเวณนี้จะเริ่มไปเป็น neural plate นะคะ พอมาที่ 24 ชั่วโมงนะคะ นิสิตหาตั้งแต่ Hensen node ขึ้นมาเจอ notochord นะคะ เหนี่ยวนำให้มีการเจริญจากส่วนของ neural plate ที่เป็น ectoderm ด้านบนเจริญไปเป็น neural fold ทั้งสองด้านนะคะ neural groove ตรงกลาง แล้วก็มีรูเปิดด้านหน้าเรียกว่า anterior neuropore จาก neural tube จะมีการเจริญไปเป็นสมอง 3 ส่วนในระยะสมอง 33 ชั่วโมงนะคะนะตัวอ่อนอายุ 33 ชั่วโมง มีการเจริญเป็นสมอง 3 ส่วน ประกอบไปด้วยสมองส่วนของ forebrain เราจะมองเห็นโป่งเป็นกระเปาะทั้งสองข้างนะคะ สมองส่วน midbrain แล้วก็สมองส่วน hindbrain ตามลำดับ ส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของ heart นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวอ่อนจะเริ่มมีการงอตัวนะคะ และบิดตัวตามลำดับชั่วโมง เมื่อตัวอ่อนอายุประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะ จะมีการเจริญจากสมอง 3 ส่วนไปเป็นสมอง 5 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีการเจริญไปเป็น telencephalon diencephalon จะมี optic vesicle นะคะ mesencephalon meten แล้วก็ myelencephalon ซึ่งมีส่วนของ myelencephalon เนี้ยเราจะพบส่วนของ otic vesicle นะคะ ที่จะเจริญไปเป็นหูชั้นในเจริญอยู่ ส่วนตรงนี้ที่เรามองเห็นโป่งออกมาเนี่ยก็คือส่วนของ heart นะคะ ตัวอ่อนระยะนี้จะเหมือนกับคนก้มหน้านะคะ พอก้มหน้าลงมานะคะ ส่วนของหัวก็จะอยู่ใกล้ชิดกับส่วนของหัวใจนะคะเนี่ยนะคะมองเห็นชัดขึ้นนะ ถ้าเกิดนิสิตหาในระยะ 24 ชั่วโมงนะคะ เริ่มจาก Hensen node นะ หา notochord ให้เจอนะคะ notochord ขึ้นมานะคะ เจอ neural fold ด้านข้างนะคะ Neural groove อยู่ตรงกลางนะคะ เจอรูเปิดด้านหน้าเรียก anterior neuropore นะคะ ถ้าเกิดในตัวอ่อน 33 ให้นิสิตหาสมอง 3 ส่วนแบบนี้นะคะ หาส่วน prosen mesen แล้วก็ rhombencephalon หรือ forebrain midbrain hindbrain ตามลำดับนะคะ ต่อมานะคะในตัวอ่อนอายุ 48 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัวอ่อนอายุ 50 ชั่วโมงให้เราหาสมอง 5 ส่วนนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีการเจริญของ telencephalon ที่มี ส่วนของ nasal pit ซึ่งจะเจริญไปเป็นจมูกในอนาคตนะคะ เจริญอยู่ สมองส่วนต่อมาเรียกว่าสมองส่วนของ diencephalon เราก็จะเจอ อวัยวะรับสัมผัสพิเศษคือ optic cup เจริญอยู่นะคะ ต่อมานะคะ mesencephalon คงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Metencephalon ก็ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ Myelencephalon นะคะ เราก็จะเจอ otic vesicle นะคะ otic vesicle นี้เจริญไปเป็นหูชั้นในในอนาคตนะคะ หาให้ได้นะคะ สมอง 5 ส่วนนะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นโมเดลนะคะ โมเดลในระยะช่วงของ 24 ชั่วโมงนะคะ เราจะมองเห็นตัวอ่อนมีการยกตัวขึ้นมานะคะ นะ มี Hensen node นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของ neural plate ที่มี neural groove เป็นร่องอยู่นะคะ แล้วก็ neural fold เป็นสันนูนนะคะ ตัวอ่อนมีการยกตัวขึ้นมานะคะ รูเปิดด้านหน้าคือ anterior neuropore นะ ในภาพนี้ก็คือว่าโมเดลชิ้นนี้พออาจารย์ได้ ยกส่วนของ ectoderm สีครีมออกไปจะทำให้เห็น mesoderm แล้วก็ endoderm ตามลำดับนะคะ นะโครงสร้างที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นี่ก็คือ notochord นะคะ นะ notochord เหนี่ยวนำทำให้เจริญส่วนของ neural plate นะคะ นะต่อมานะคะจากส่วนนี้เข้าสู่ตัวอ่อนอายุประมาณส่วนของ 33 ชั่วโมงนะคะ มีการเจริญเปลี่ยนแปลงจาก neural tube เนี่ยกลายไปเป็นสมอง 3 ส่วนคือ forebrain midbrain แล้วก็ hindbrain ตามลำดับนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อตัวอ่อนอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการเจริญเปลี่ยนแปลงไปเป็นสมอง 5 ส่วน ซึ่งระยะนี้มีการเจริญของ pharyngeal arch ครบ 6 ขึ้นมานะคะนะแต่เวลาเราตัดสไลด์นะคะ เนื่องจากระนาบที่ตัดเราจะไม่เห็น pharyngeal arch พร้อมกันทั้ง 6 arch ในเวลาเดียวกันนะคะ ระนาบในการตัดเราจะตัดแบบนี้นะคะ เนื่องจากตัวอ่อนมีการงอตัวนะคะทำให้เวลาที่เราตัดสไลด์แล้วมาวางลง เรายังไม่ได้เจอสมองส่วน telen ทันทีนะคะ สิ่งที่เราเจอก่อนเราจะเจอสมองส่วนท้ายหรือ hindbrain ก่อน นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆ เป็นแบบนี้นะคะ ระยะที่ตัดผ่านสมองส่วน dien หรือ telen จะเป็นระดับเดียวที่เรามองเห็นส่วนของหัวใจแล้วก็ spinal cord อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อยากให้นิสิตจดจำนะคะ อวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่มาสัมพันธ์กับสมองแต่ละส่วนจะช่วยเราเวลาที่เราดู ได้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ การที่เราศึกษาในโมเดลอันนี้ ตัวนี้จะเป็นช่วงแรกของการตัดผ่าน ส่วนของตัวอ่อนแล้วมาวางบนสไลด์ สิ่งที่เราเจอเรียงจากหน้าไปหลังของตัวอ่อนนะคะ เราจะเจอสมองส่วน mesencephalon ก่อน เจอสมองส่วน meten myelen แล้วก็ spinal cord สิ่งที่เราดูช่องว่างที่อยู่ภายในเรียกว่า cerebral aqueduct fourth ventricle แล้วก็ central canal นะคะ สิ่งที่ใช้เป็น landmark จุดสังเกตในการแบ่งส่วน meten กับ myelencephalon ออกจากกัน คือการร่างแนวเส้นผ่าน fourth ventricle ผ่านตรงจุดที่กว้างที่สุดของ fourth ventricle นะคะ จะทำให้ได้ metencephalon กับ myelencephalon แยกออกจากกัน หรืออาศัยการสังเกตโครงสร้างที่อยู่ทางด้านข้างของ myelencephalon คือ otic vesicle หรือ otocyst นะคะ เป็นหลักฐานยืนยันได้นะคะ เราจะพบ ganglion ที่วางตัวอยู่ใกล้ชิดกับ otic vesicle ด้านหน้าตรงนี้เลย เรียก cranial nerve คู่ที่ 8 นะคะ ส่วนอันที่อยู่ด้านหลังกว่า otic vesicle cranial nerve ที่อยู่ด้านหลังกว่า ส่วนของ otic vesicle ก็ได้แก่ cranial nerve คู่ที่ 9 10 ถ้า 11 จะเป็นเส้น แต่ถ้าเกิดเป็นจุดจุดจุดไข่ปลาเป็นขีดอย่างนี้สั้นๆนะคะ นี่คือ cranial nerve คู่ที่ 12 โมเดลชิ้นนี้นะคะ จะเป็นโมเดลที่ตัดลึกลงไปอีกนะคะ เราจะเจอทางด้านหน้ากับด้านท้ายแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราจะตัดผ่านสมองส่วนที่เรียกว่า diencephalon ช่องว่างที่อยู่ข้างในคือ third ventricle diencephalon จะมีอวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่เกี่ยวข้องเรียกว่า optic vesicle นะคะ จะมีอยู่ 2 ชั้นนะคะ ชั้นในคือ nervous layer ชั้นนอกคือ pigment layer นะคะ ตรงนี้จะเป็นเลนส์นะคะนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น superficial ectoderm ที่จะเริ่มไปเป็น cornea ในอนาคตนะคะ ส่วนของ diencephalon นะ รูปร่างจะเหมือนกับมะละกอนี่นะคะ ยาวๆหน่อยนะคะ รียาวนะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้เขาเรียก infundibulum นะคะ ส่วนถุงน้ำตรงนี้เขาเรียก Rathke pouch นะคะ ในระยะที่เป็น diencephalon เนี่ยเราสามารถนับ pharyngeal arch ได้นะคะ อันนี้คือ pharyngeal arch คู่ที่ 1 นะคะนะ เราดูที่รอยบุ๋มนะคะ รอยบุ๋มจากนี่มาถึงนี่ pharyngeal arch ที่ 1 จะมี2 process นะคะ process ตรงนี้เรียกว่าอยู่หน้ากว่าก็คือ maxillary process process ข้างหลังคือ mandibular process นะ อันนี้คือ pharyngeal arch ที่ 1 ต่อไปนะคะ นี่คือ pharyngeal arch ที่ 2 ดูจากรอยบุ๋มนะคะ pharyngeal arch ที่ 2 ต่อมา pharyngeal arch ที่ 3 อันนี้ก็คือ pharyngeal arch ที่ 4 นะคะ ก็จะนับมาแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็จะมี ganglion ที่อยู่ประจำ arch นะคะ ถ้าอยู่ประจำ arch 1-4 นะ ก็จะเป็น cranial nerve คู่ที่ 5 7 9 แล้วก็ 10 ตามลำดับนะคะนะ ต่อไปนะคะ ในแผ่นนี้เองเนี่ยเราก็ยังสามารถศึกษาส่วนของ spinal cord ได้นะคะ ส่วนของ spinal cord ช่องว่างที่อยู่ข้างในคือ central canal เราจะเจอ ganglion อยู่ทางด้านข้างเรียกว่า dorsal root ganglion หรือ spinal ganglion นะคะเนี่ยมีเป็นคู่ด้านข้างนะคะ ถ้าเกิด nerve ออกมาจะเรียก ventral root ถ้าเกิดออกจาก dorsal root ganglion ก็จะคือ dorsal root นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ระดับของ diencephalon ที่เราพบ optic stalk optic stalk จะเป็นโครงสร้างที่ยึดอยู่ระหว่าง diencephalon กับ optic cup นะคะโครงตรงนี้นะคะ จะมีโครงสร้าง cranial nerve คู่ที่ 2 หรือ optic nerve เนี่ยลอดโผล่ออกมา เราอาจจะซ้อมในการนับ pharyngeal arch ได้อีกครั้งนะคะ นี่คือ arch ที่ 1 นะคะ มี 2 process คือ maxillary กับ mandibular process นี่คือส่วนของ pharyngeal arch ที่ 2 arch ที่ 3 แล้วก็ arch ที่ 4 นะคะ ถ้า ganglion ประจำ arch ก็คือ 5 7 9 แล้วก็ 10 ตามลำดับนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโมเดลที่ตัดผ่านระดับของ telencephalon รูปร่างจะเหมือนรูปสตรอเบอรี่หรือแอปเปิลได้นะคะ เราจะพบโครงสร้างที่เป็นอวัยวะรับสัมผัสพิเศษนะคะ มีเป็นคู่อยู่ตรงนี้เขาเรียก nasal pit จะเจริญไปเป็นจมูกในอนาคตนะคะ จากตำแหน่งของ nasal pit สามารถที่จะแบ่งออกได้อีก2 process process ที่อยู่ด้านในเรียกว่า medial nasal process อยู่ด้านนอกเรียกว่า lateral nasal process ในระดับที่ตัดผ่าน telencephalon นี้นะคะ จะเป็นระดับที่เราพบหัวใจได้ด้วย นี่คือ ventricle นี่คือหัวใจ atrium นะคะนะเราอาจจะศึกษาส่วน spinal cord ได้ด้วยนะคะ นี่คือ spinal cord นี่คือ dorsal root ganglion นะคะคราวนี้มาดูสไลด์บ้าง ช่วงเริ่มแรกเวลาที่เราไล่สไลด์นะคะลงมานะ เราจะมองเห็นสมองส่วนที่เป็น meten กับ myelencephalon ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ spinal cord ต่อมาจะเริ่มปรากฏส่วนของ mesencephalon นะคะ ช่องว่างนี่คือ mesencephalic aqueduct นี่คือ fourth ventricle นะคะนะถ้าเราจะแบ่งส่วนนะคะ ส่วนของ mesen จะดูเป็นแบบกลมๆแยกออกมานะคะ ส่วนของ meten กับ myelen ใช้แนวการลากเส้นผ่านจุดที่กว้างที่สุดของ fourth ventricle นะคะนะเราก็จะได้ meten กับ myelencephalon จุดที่เป็น myelencephalon เราอาจจะเจอโครงสร้างที่เรียกว่า otic vesicle หรือ otocyst นะคะ ก็จะเป็นถุงอยู่ด้าน lateral นะคะ ส่วนถุงด้านในกว่าเรียก endolymphatic duct นะคะนะก็จะเป็นคู่ในนะคะ ถ้าเรามองเห็นเป็นเส้นแบบนี้ขนานคู่กับ myelencephalon นี่คือ cranial nerve คู่ที่ 11 นะคะ แต่ถ้ามองเห็นเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้นะคะ หรือ rootlet แบบนี้นี่คือคู่ที่ 12 นะคะ ถ้ามองเห็นลักษณะของ otocyst แบบนี้นะคะ แล้วเจอ ganglion อยู่ข้างหลังนะคะ นี่ก็จะเป็น ganglion ของ cranial nerve คู่ที่ 9 10 นะคะนะจุดไข่ปลาคือ 12 ถ้าเป็นขีดคือ 11 นะคะถัดมาก็เหมือนกันนะคะ เราจะมองเห็น otocyst นะคะ อันนี้ otocyst นะ นี่ก็คือ ganglion คู่ที่ 9 คู่ที่ 10 อันนี้ 12 นะคะ มองเห็นเป็นจุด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 เม็ดเม็ดนะคะ คราวนี้สมองส่วนของ metencephalon ตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นปมประสาทยื่นแผ่ออกมาตรงนี้เป็นขนาดใหญ่มากๆ อันนี้คือ cranial nerve คู่ที่ 5 นะคะ นี่คู่ที่ 5 นะ อันนี้ otocyst ของเรานะคะ ถ้า ganglion ที่ติดกับ otocyst แล้วอยู่ด้านหน้านี่คือคู่ที่ 8 ถัดมาทางด้านหลังนี่คือคู่ที่ 9 คู่ที่ 10 ถ้าจุดไข่ปลาคือ 12 นะคะ ส่วนของ mesencephalon นะคะ ช่องว่างข้างในคือ mesencephalic aqueduct cranial nerve ที่เราพบตรงนี้นะคะ เล็กๆ ทั้งสองข้างนะ อันนี้คือ cranial nerve คู่ที่ 3 นะคะ 4 เราจะไม่เห็นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะที่เรามองอยู่นะ นี่ก็จะเป็นสมองส่วนของ metencephalon นะคะ เราเจอ ganglion ของ cranial nerve คู่ที่ 5 นะคะ อันนี้ otocyst นะคะ เราก็เจอคู่ที่ 8 คู่ที่ 7 นะคะ นี่ spinal cord นะคะ เรามองเห็น ตัวที่เป็น spinal ganglion หรือ dorsal root ganglion นะ ต่อมาถ้าขยายตรงนี้ออกมาดูนะคะ เราเห็นคู่ที่ 5 ชัดเนาะ otocyst เรามองเห็นคู่ที่ 8 คู่ที่ 7 อยู่หน้ากว่านะคะ mesencephalon เราจะมองเห็น cranial nerve คู่ที่ 3 ถ้าเป็นแบบช่องว่างว่างๆอย่างนี้แล้วมีเม็ดเลือดอยู่ก็คือ internal carotid artery นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดไล่สไลด์ลงมาอีก แล้วเจอเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากที่เรามองเห็น mesen เป็นกลมๆเนี่ยแล้วกลายเป็นรูปร่างยืดยาวออกมานะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่เป็น diencephalon นะคะ เมื่อเราเห็นเป็น diencephalon เนี่ยยืดยาวออกมานะคะ ช่องว่างที่อยู่ข้างในก็คือ third ventricle นะคะ ตรงนี้คือสมองส่วน infundibulum นี่คือ Rathke pouch นะคะนะเราเริ่มมองเห็นส่วนของเป็น optic cup ขึ้นมานะคะ เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เห็นเลนส์นะคะนะอันนี้คือสมองส่วน diencephalon เราสามารถนับ arch ได้นะคะ อันนี้คือ pharyngeal arch ที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ ก็จะมี ganglion ประจำ arch นะคะนะก็ 5 7 9 10 อันนี้คู่ 10 ค่อนข้างชัดเลยนะคะ นี่ระดับผ่าน diencephalon นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนะจนไปพบตรงที่เป็น optic stalk นะคะทำหน้าที่ยึดระหว่าง optic cup กับ diencephalon นะคะ อย่าลืมนะคะมี optic nerve ลอดผ่านนะ ต่อไปก็ไล่สไลด์ไปเรื่อยๆ เราจะเจอระยะที่เป็นสมองส่วน telencephalon เราก็ต้องเจอโครงสร้าง ตรงนี้คือ nasal pit นะคะ ก็แบ่งจาก nasal pit ทำให้แบ่งได้2 process คือ medial nasal process กับ lateral nasal process ช่องว่างที่อยู่ภายในสมองส่วนของ telencephalon ก็คือ lateral ventricle นะคะนะระดับของ telen มักจะเจอส่วนของหัวใจด้วย นี่ก็คือส่วน ventricle นี่ atrium นะคะ ventricle atrium เดี๋ยวนิสิตจะได้เรียนในชั่วโมงถัดๆไปนะคะ ต่อมานะคะให้ศึกษาส่วนของชั้นที่ประกอบอยู่ใน neural tube นะคะ ในส่วนของ spinal cord เองเนี่ยถ้าเวลาเรามองเนี่ยสามารถที่จะแบ่งเป็นชั้นได้นะคะ ชั้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือ ependymal layer ถัดออกมาก็คือ mantle layer ถัดออกมาอีกคือ marginal layer ก็จะเห็นเป็นเส้นใยสีชมพูมันวาวนะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นใยสีชมพูมันวาวนะคะ นี่คือ marginal layer ต่อไปนะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะนะเราจะมีอีกโครงสร้างหนึ่งคือ cranial nerve คู่ที่ 6 เราจะมองเห็นเหมือนกับเป็นขีดชมพูออกมานะคะนะนี่คือ cranial nerve คู่ที่ 6 อันนี้มองให้เห็นอีกครั้งนี่คือสมองส่วน mesen นะคะ เรามองเห็น cranial nerve คู่ที่ 3 ก็จบนะคะ ก็สวัสดีค่ะ นิสิต